มื้อนี้นี่อูสิขึ้นยนต์ไปแล้วทุกคนกะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ นี่ตอนนี้ตัวมาส่งอูอยู่ที่อ่าสนามบินแล้วเนาะแล้วก็สิจากกันไปแล้วก็รู้สึก
ตอแหลนะ ตอแหลสุดแม่น
บ๊ายบาย สบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ว่าพวกเราสองคนสิต้องได้แยกออกจากกันละ
แม่นมื้อนี้อู้จะกลับเวียงอะเนาะตอนนี้ก็คือมากินข้าวก่อน
อ่า
กินข้าวแล้วก็สิเดินทางกลับอูเซอร์
เกี่ยวมันตาแซ่บนะ
อ่า
ตอนมันตาแซ่บเว้ยมื้อนี้นี่อูสิขึ้นยนต์ไปแล้วทุกคนกะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงละประมาณสิบโมงครึ่งเนาะอูเนาะไป ไปแจ้งปี้เนาะ
เออ สิบโมงครึ่งไปแจ้งปี
แล้วก็แยกแล้วก็ยาวเลยบัดนี้สุดที่ได้เจอเพราะว่าอูสิขึ้นไปซำเหนือ
ตัวก็สิลงไต
ตัวสิไปใต้
ตัวยังสิอยู่เหนืออีกดนอูคิดว่านะยังอยู่อีกเหนืออีกประมาณสองอาทิตย์พู้นแหละ
วันนี้บ่ฮู้เลยตอบบ่ได้เลยว่าสิกลับตอนใด
ตัวยังสิไปต่ออีกยังสิไปทางอ่ากับคืนหงสากับคืนอุดมไซพู้นแหละแต่ว่ายังสิไปเมืองงาอีหยังอีกหั้นน่ะแล้วก็เลย อูก็เลยสิกลับก่อนเพราะว่าอูมาดนละอูสิเมือหาแม่ก่อนละจั่งใดก็คือว่าก็คือที่เคยลมกันหั้นแหละมันทางเหนือมันเส้นทางมันยุ่งยากหลายบ่แม่นว่าเอออันนั้นหั้นนะแล้วตัวก็ไอเอาเอาเอาไอเดียนี้มาใส่หัวอูตอนตอนเราอยู่หงสาอูก็เลยว่าเออที่แรกอะสิขี่รถไฟกลับแต่ว่ารถไฟจาก luangnamtha อยู่นาเตยมันก็ไกลประมาณสามสิบหลักก็เลยว่าทางที่สะดวกที่สุดก็คือขี่ยนต์กลับฮอดไวก่อนซี้นะแล้วก็
แม่นไวกว่า
ละราคามันก็บ่ได้หลุดลื่นกันหลายปานใดหั้นนะก็เลยว่าเออขี่ยนต์ซะซี้ก็เป็นการขึ้นยนต์ครั้งแรก
อู้เป็นการขี่ยนต์ครั้งแรก
ตัวเองตัวขึ้นเนาะตัว
ตัวยังบ่เคยขี่จักเทื่อ
มาแท้
แท้
อืม
ยังบ่เคยขี่ยนต์เทื่อหรูสุดก็ได้แต่ส้มเสี้ยวนี่ล่ะ <laughs> กับรถไฟซะเนาะหรูสุดเนาะ
เออสุดรถไฟ
ยาวเลยวันนี้นะเอ้าเดี๋ยวไปเจอกันอยู่สนามบินเพราะว่า
กินข้าวก่อน
กินแล้วแล้วก็สิไปส่งอูละ
แม่น
ปิดให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าวก่อนเป็นไหนตัวมาทริปนี้
ฮะ
มามามาทริปอันเหนือนี่เป็นอะไร
สุดๆเลย ตามเป้าหมายทุกคน
เนาะไปตามเป้าได้
แบบว่าเราไปจนสุดน่ะ สุดจนเราไปต่อบ่ได้เราต้องขี่รถกลับเพราะว่า
เอาบ่มีทาง
ทาง bokeo ทางนั้นมันไปหน้าต่อบ่ได้น่ะ มันต้องได้ขี่รถกลับทางเก่า แสดงว่า เออเราก็มาตามเป้าหมายหรือว่าบรรลุตามที่คาดไว้ตั้งแต่โดนหั้นน่ะ ตามตามที่เป้าหมายที่ตั้งไว้
เขาใช้เวลาอยู่เดือนปลายเนาะ
แม่น
ในการไปให้มันค่อยที่ที่เป้าหมายที่เราตั้งไว้
ถือว่า เป้าหมายนี้ก็ค่อนข้างว่าสำเร็จไปด้วยดีเนาะก็ดีดีญ้อนว่า แต่ละเทื่อเราไปเจอผู้คนน่ะ เจอแต่ผู้คนดีดี
สภาพแวดล้อมดีๆ
แล้วก็ สภาพแวดล้อมดีดีไปเจอกับ เออ อยู่ได้น่ะ มันแบบม่วนไปนำตลอด แต่ว่าตัวนี้อาจจะไปทางใดทางหนึ่งต่อก็ฝากทุกๆคนติดตามต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
แม่นฝากติดตามอู้เด้ออู้สิไปไส
อืม
<laughs> อาจจะยาวกว่าสิได้มาเจอหน้ากับตัวบัดนี้
เจ้าได้คิดจั่งใดวะมาสุดนี้
โอเคเลย
เฮ็ดหยัง
มัน หนึ่ง มันได้ท้าทายตัวเองอะนะ ซ้อนรถจักรอะ <laughs> บ่แม่นขับ ตัวเองซ้อนเนี่ย แล้วก็ความอดทน ฝึกความอดทน แล้วก็มันได้เรียนรู้หยังหลายหลายอย่างหั้นนะ แฮ่งแบบยิ่งเดินทางยิ่งไปหม้องใหม่เรื่อยเรื่อยแฮ่งรู้ว่าหม้องนี้เขาใช้ชีวิตแนวนี้เนาะ คนนี้สิเป็นแนวนี้เนาะ แนวนี้เนาะ ซี้หั้นนะ
อ้ามื้อนี้ก็หนาวหนาวทุกคนเลยหนาวแท้หนาวว่าคิดว่ามื้อนี้แดดสิออกล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้แดดออกเทื่อนึงแล้วดีใจดีใจสุดท้ายก็กลับมาเป็นแบบเก่า
อืม โชคดีที่เราเดินทางมาสองคนแล้วมันเป็น มา มานำกันหั้นนะ แบบมันบ่มีไผขัดไผได้หั้นนะ ไปนำกันสองคนเนี่ย บ่มีไผขัดไผได้ ก็คือไปบ่ ไปก็คือไป อยู่คืออยู่ซี้หั้นนะ แล้วก็แผนที่ตามคาดไว้ว่าสิไปไสเฮ็ดหยังหั้นนะ คือได้เป๊ะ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  มันก็มีบางบ่อนอยู่ที่ไปบ่ได้เกินความสามารถพวกเราสิเข้าได้หั้นนะ มานี่รู้เลยว่าการเดินทางนี่ การที่จะเข้าหาผู้คนนี้มันบ่ได้เป็นเรื่องง่ายอะนะ คือเราเข้าหาคน คือเว เวลาเราไปไสเราพยายามเข้าหาคนได้หั้นนะ
แม่น
รู้สึกดีใจเดะแบบเราสามารถเข้าหาเขาได้หั้นนะ เช่นแบบไปเมืองงอยเนาะ ไปเข้าหาอ้วน เข้าหาพรอะไรได้ซี้หั้นนะ
แม่น
เราดีใจแรงเดะ เพราะว่า
สุดๆเลยเนาะ
เออ เพราะว่าเรา เราคิดว่าเรา เราย้านคนอื่นเขาเจ้าเบิ่งเราแนวใดจั่งซี้หั้นนะ แต่เราก็พยายามแบบ เออ เข้าหาเขาด้วย ด้วยความดี ด้วย ด้วยความจริงใจที่เรามีจั่งซี้หั้นนะ สุดสุด คือไปแต่ละบ่อนคือกัน
ถือว่ายาวสมควรเนาะเราเว้าตั้งแต่ตอนตัวเฮ็ด YouTube ตั้งแต่ บี เค ที พู้นน่ะ
ตอนเจอกันแรกแรก ตอนเจอกันครั้งแรก แล้วนั่งลมกันประมาณนี้แหละ
เพราะว่าเพราะว่าตัวเคยบอกโอว่าอยากขี่รถจักรเที่ยวประเทศเที่ยวลาวซี้นะ
อืม
ตามที่หัวข้อตั้งไว้หั้นแหละ
อืม
ตั้งไว้แต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าแต่ละเทื่อช่องมันบ่ผ่านกฎจักเทื่อนะแล้วอันนี้ก็อู้ก็เลยสนใจว่าอยากมานำอยากมานำสุดท้ายก็อืมโอเคเลยเนาะมันไปเจออยู่สนามบินเนาะออกมาจะเก็บได้บ่เนี่ยทุกคนเนาะตอนนี้มาส่งอูอยู่สนามบินละเพิ่นยังกำลังไปแจ้งปี้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่บ่อนใดอ่าก็มาครั้งแรกอืมเอาหมวกกันน็อกขึ้นยนต์นำมื้อนี้ <laughs> หมวกกันน็อกเต้นหมวกกันน็อกขึ้นยนต์นำ
ทุกคนตอนมาไปซื้อหมวกกันน็อกหลวงพระบาง ทีนี้ขากลับมันต้องเอากลับนำเลยนะได้ใส่หมวกกันน็อกขึ้นเครื่องบิน
สิใส่อูสิใส่หมวกกันน็อกขึ้นเครื่องบินเด้อมื้อนี้เด้อนี่อูไปแจ้งไสอู
ฮะ
ไปแจ้งอยู่ไส
น่าจะมอง
แจ้งเอกสารเดินทางและบัตรประจำตัวน่าจะทางนั้นพู้นแหละ
บ่รู้คือกันมั่วๆนี่เด้อครั้งแรก
นี่ตอนนี้โต่ยมาส่งอูอยู่ที่อ่าสนามบินแล้วเนาะแล้วก็ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้ววันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจากกัน
<laughs> แม่น เตยสิกลับก่อน เดี๋ยวอูสินั่งท่า
ก็โดนแล้วเนาะที่ว่าพวกเราเดินทางมานำกัน
แม่น
สิจากกันไปแล้วก็รู้สึก
ตอแหลหั้นนะ <laughs> ตอแหลสุด <laughs> อันที่ให้บ่แม่นหยังใดให้ดีใจบ่มีไผนั่งรถ <chuckles>
พุ่นเด้ก็บ่ปานนั้น
อาย
มันก็สะดวกคือกันเนาะ
แม่น
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> พอแล้ว
บ๊ายบาย
<laughs> สามเทื่อแล้วไป
ท้ายก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องจากกันเนาะเพราะว่าพวกเราก็เดินทางมานำกันก็ค่อนข้างว่าโดนแล้ว อู้ไปก็ค่อนข้างว่าใจพลิ้วๆนิดนึงเนาะเพราะว่าเดินทางมานำกันก็มาไกลแล้วก็มาโดนนานๆแล้วก็บัดนี้ก็สิได้เดินทางไปคนเดียวก็เฮ้ยแม่นหยังวะซี้นะ <laughs> ใจวูบๆนิดนึงก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวต้องไปหาเจอสิ่งใหม่ๆทางหน้าแล้วก็ไปหาผู้คนอยู่ทางหน้าว่าสิเป็นจั่งใดแล้วก็จึงสิดีขึ้นนี่แหละรู้สึกว่าก็การไปคนเดียวก็ค่อนข้างว่าน่าจะท้าทายหลายเนาะเพราะว่าไปคนเดียวแล้วคิดว่าต่อไปนี้บ้านพักนี่คือสิแบบว่าสิพักให้น้อยที่สุดทุกคนแบบว่าคันว่าพักอยู่บ้านพักก็น่าจะเป็นช่วงที่ว่าตัดทริปแล้วก็อ่าอยากซักเครื่องหยังประมาณนี้แต่ว่าส่วนหลายก็คันว่าไปคนเดียวแนวนี้นี่คิดอยากอ่าอยากอยากค่ำใส่นอนเท่านั้นน่ะเป็นผู้ชายแล้วก็อยากนอนเต็นท์อยากนอนวัดก็นอนได้เนาะการมาครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเจอแต่คนดีๆคนที่เข้าใจเราเฮ็ดคลิปนำกันได้แล้วก็ไปนำกันได้ตลอดก็ค่อนข้างว่าดีเลยเนาะทุกคนเนาะตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละแต่ละเทื่อที่ว่าพวกเราไปก็เจอบ่ว่าจะเป็นอ้ายคำศรีสาวคูแล้วก็หมู่สาวคูแล้วก็เจอเจี๊ยบเจอหยังอยู่ที่หงสาหยังที่ผ่านมาก็ค่อนข้างว่าดีเลยแหละบ่ว่าสิเป็นอ้ายวินโดว์แล้วก็อ้วนแล้วก็อ่าพรนำเนาะที่ว่าอยู่เมืองงอยเก่าพู้นนำมาในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเออการเดินทางมันก็บ่ได้ร้ายเสมอไปเนาะมันก็มีทั้งดีแล้วก็ร้ายผสมปนเปกันไปเพื่อเป็นสีสันให้กับชีวิตเนาะในตอนนี้นี่โต่ยต้องได้กลับไปก่อนเพราะว่าอ่าสิเป็นช่วงสายๆแล้วเดี๋ยวจักหน่อยก็จักหน่อยเขาเจ้าก็สิให้ออกจากบ้านพักแล้วก็ต้องไปเก็บเครื่องเก็บเครื่องอยู่ที่ห้องเก็บเครื่องอยู่ที่ห้องเพื่อสิออกไปเดินทางไปต่อเนาะเพราะว่าปะไว้โดนหลายเดี๋ยวเขาเจ้าสิเช็กบิลเป็นสองมื้อซ้อนก็พัดสิบ่ได้ไปพัดสิได้นอนซ้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะนี่แหละการเดินทางมันก็บ่มีดีแล้วก็บ่มีความสุขเสมอไปมันก็ทั้งมีทั้งมีความสุขแหน่บ่มีความสุขแหน่ <laughs> ชีวิตชีวิตบักโต่ยน้อเนาะ <laughs> เอาทุกคนทุกคนเนาะ มาฮอดจุดนี้ก็สิมีแต่ว่าสิขอตัวลาทุกคนไปก่อน มีไผที่ว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเฮ็ดคลิปไปต่อไปเด้อ บ่แม่นว่าอูกลับแล้วก็สิบ่ติดตาม มีแต่ว่าฝากทุกๆคนฝากติดตามผลงานไปตลอด เพราะว่าคนที่ว่าสิมาคอมเมนต์มาไลค์ก็มาเป็นการส่งกำลังใจให้มาตลอดเลยเนาะ แล้วก็หลายๆคนบางคนก็มาเป็นสปอนเซอร์หรือว่าให้เงินอุดหนุนสนับสนุนให้เราเป็นค่าน้ำมันไปต่อก็ต้องขอขอบใจหลายๆเนาะ เพราะว่าแต่ละเทื่อนี่เราบ่ได้ถ่ายซื่อๆก็มีอยู่เนาะ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็อ่าฝั่งอเมริกาเนาะที่ว่าส่งกำลังใจแล้วก็ส่งอุดหนุนข้อยมาตลอดเนาะ หรือว่าสนับสนุนมาตลอด เอาขอขอบใจอีกเทื่อนึงเนาะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคลิปหน้าโอกาสหน้าสิพาทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านใดหรือว่าสิไปเจอไผแหน่ก็ฝากทุกๆคนติดตามต่อไปเนาะ